สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้กับผมพามาชมนะการติดตั้งวงกบ ประตูห้องนอนครับผม นะ จะมีการ ตั้งระดับน้ำครับผมนะ เป็นเชือกด้านล่างครับผมดูครับผมนะ เชือกด้านล่างครับผมนะ ตรงนี้เชือกเอ็นนี้ครับผม คือตั้งระดับน้ำเชือกเอ็นนี่มี mark เป็นการ mark ตำแหน่งนะ มาครับผมดึงยาวเลยผมนะ ดึงยาวจากเสาด้านนู้นเลยครับเนี่ย นะดึงจากเสาด้านนู้นนะ ยาวไปเพราะมันเป็น3ห้องนะ ดึงยาวสุดเลยครับ นี่ห้องที่1ห้องที่2แล้วก็ห้องที่3ดึงยาวถึงเสาด้านนู้นเลยครับ3ห้องนะ เพื่อให้วงกบประตูอยู่ในแนวเดียวกันนะตัวนี้ครับผมนะครับผม นะ ส่วนวงกบประตูนะครับ จะมีการตอกไม้เห็นไหมครับ ตอกไม้หน้า3เนี่ยตัวนี้ ยึดความกว้างของตัวกรอบประตูด้านล่างก่อนนะครับผมตัวนี้ ครับการมันเคลื่อนนะตัวนี้ดูครับ ดูว่า ก่อนจะใส่ครับผมจะมีการตอกนะ ตอกยึดไว้ก่อน ยึดด้านล่างครับผมนะ ยึดด้านล่างครับ ยึดด้านล่าง1จุดแล้วก็ ยึดตัวมุมฉากด้านบนอีก1จุดนะตัวนี้ครับผมนะ ในด้านบนนี้ ด้านบนอีก1จุดนะครับตัวนี้ แล้วส่วนกรอบประตูจะมีการตอกตะปูนะครับผมนะ ดูครับจะมีการตอกตะปู ตอกตะปูทุกระยะ15เซนครับผมนะ ตอกตะปูโดยรอบเลยตัวนี้เพื่อให้เกาะกับปูนนะครับ ปูนเกาะกับฝาผนังบ้านนะตัวนี้ครับผมนะ ครับผม ด้านบนจะดึงอีก1เส้นนะเห็นไหมครับ ส่วนด้านบนนะ ด้านบนจะมีการดึงเชือกอีก1เส้นนะ ครับตัวนี้ก็จะมีการตั้งระดับครับ เพื่อให้ความสูงจากตรงนี้ขึ้นไปถึงตัวขอบด้านบนนะ จะมีวัดตั้งระดับครับ ให้ประตูทั้ง3บานนี้มีความสูงเท่ากันนะตัวนี้ครับผมจะตั้งระดับด้วยตัวนี้ แล้วก็ดูเป็นแนว เห็นไหมครับเป็นแนวเพื่อให้มันขนานกันนะครับตัวนี้ ขอบประตูด้านหน้าขนานกันนะครับตัวนี้ครับผมดึงเส้นล่างเส้นล่างคือตั้งระดับน้ำ นะ ตั้งดูแนวด้วยแล้วก็ตั้งเส้นบนครับผมนะเห็นไหมมี2เส้นนะ ก็ดึงเป็นแนวตัวนี้ครับผมนะ ครับ ส่วน การ ยึดตัวกรอบประตูนี้ครับผมนะวงกบประตูนี้นะครับจะใช้ตะปูตอกกับ โครงเหล็กในตัวนี้ครับผมนะเนื่องจากไม้หายากตรงนี้ <laughs> ตอกยึดเลยตัวนี้ครับผมนะแล้วก็มีการ ดูครับผมนะจะมีการใส่ปูนครับผมเข้าแบบนะ ดูการเข้าแบบนะครับ ดูการเข้าแบบง่ายๆนะตัวนี้ครับผมนะ โดยการใช้ไม้กระดานครับผมนะ
การโน้ก็ไม่ได้
ไม้กระดานหนึ่งแผ่นเองครับเนี่ยไม้กระดานไม่ต้องดีๆครับผม
ทำงาน
ประกบนะ
ทำงาน
ประกบแล้วก็ใช้
ตั้ง
ลวดผูกเอาครับเนี่ยครับผมนะ ใช้ลวดผูก กับไม้กระดานครับ
โอ้มันแท้
ไม้กระดานแล้วก็ทาบลงแล้วก็เอาปูนอัดครับผม
เนี่ยอย่างเงี้ย
ดูครับผมนะ
ปาเออพอตีนะทำก็เจอ
ปูนอัดครับอัดด้านในครับผมเห็นไหมครับ
ทำเนี่ย
อัดเข้าไปติดกรอบประตูไว้นะ
เข้าทั้งหมดแล้ว
ครับ
มันอันนี้มันจะโป้หน้า
เห็นไหม นี่ก็เหมือนกันครับนี่ปูนแห้งแล้วเนี่ยเห็นครับ
ดูมันจะโป้ทำได้ก็ระดับ
อันนี้ก็เหมือนกันนะ วันนี้ใช้ ตัวสามเหลี่ยมเลยครับตัวนี้ครับผมนะ
คุย
ใช้ตัวสามเหลี่ยมเลยครับผมนะ
ก็บอกว่าพูดที่ตู้
แล้ว
ทำไป
เพื่อจะล็อกกับตัวปูนไว้นะตัวนี้ใช้ตัวสามเหลี่ยมนะผูกเหล็กผูกกับลวดด้านบนนะครับ
ก็บอกว่าตัว
เนี่ย
อะไร
แล้วก็จนถึงด้านล่างครับผมเนื่องจากไม้แบบหายากใช้ตัวสามเหลี่ยมเลยตัวนี้ครับผมนะ
คนนั่นก็ต้อง
ผูกลวดครับผูกลวดด้านบน ผูกลวดแล้วก็เอาปูนอัดครับผม
ก็เร็วมันก็ทำได้ของก็ขูดปั๊บ
ทำได้
ใช้ปูนอัดด้านบนครับเห็นครับ
อย่างเงี้ยผม
ใช้ปูนอัด
เกี่ยงวีคือมันบอกพูดได้ไง
ครับ ผมนะ
ก็บอกพูด
คือเชือกเอ็นส่วนมากจะดึงสองเส้นนะด้านบนเส้นด้านล่างเส้นนะเพื่อเป็นแนวครับผมนะ มาดูด้านนี้กันครับผม สามบานนี้เท่ากันนะความสูงเท่ากัน
ดูนี่
แนวดิ่งเท่ากันครับผมนะด้านหน้าจะขนานกันครับตัวนี้ครับผม
บอกข้าวกันแล้วตอนนี้
ดูครับจะมีการตอกตะปู
เดี๋ยวเฮ้ย
นี่กันนี้
ทุกระยะ20 เซนนะตัวนี้ครับผมนะ
พูดเสมอนี่
20 เซน
ป้าตั้งแต่พอเสมอ
ส่วนด้านล่างก็จะมีการตอกไม้ครับทั้ง3ตัวเลยนะตัวตอกไม้
ถ้าว่าที่เยอะมันจะ
ตอกไม้ครับผม
ทา
ตอกตะปูตอกไม้
เสมออันนี้
ตอกไม้ด้านล่าง1อันค้ำความกว้างของประตูครับ
บ้อง
ส่วนด้านบนก็คือตอกไม้ ยึดตัวฉากของประตูไม่ให้ประตูกรอบเหลี่ยมประตูมันเคลื่อนครับตัวนี้ครับผมนะ
ถ้าตอนนี้หากตามเทพ
ส่วนตะปูจะมีการตอกโดยรอบตัวนี้ครับผมนะตะปูเห็นไหมครับ
เพราะว่า
ตอกตะปู
ตอนที่มันนั่น
เป็นแนวครับผมนะ
คนเขาไม่ได้พูด เรื่องนี้พูดที่ไหน
ดูครับผมนะ การใส่ปูนครับผมดู
มันเชี่ยได้ที่มันช้ามันเป็นเวลา
ครับ ดึงแนวเชือกนะดูครับ
ก็ไปบนมันหรอก มัน
ดูแนวเชือกดูครับจะมีการตั้งระดับน้ำแล้วก็ดึงแนวเชือกนะครับ ขีดแล้วก็ตั้งแนวเชือก
500ว่าเลย
ก็คือความสูงของ แนวเชือกด้านบน ด้านบนก็คือว่าดู
ทำเร็ว
ตัวความให้มันเรียบกับ
มี
ด้านหน้านี้เท่ากันประตูทุกบานนะวงกบประตูเท่ากันทุกบานตัวนี้ ทั้งสามบานดึงแนวเชือก
แอนดูโอ้ย
ส่วนด้านล่างก็เหมือนกันครับดึงแนวเชือก2เส้นนะ แล้วเดี๋ยวดูระยะไกลกันนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นนี้ครับดูครับ
ดีป่ะ
อันนู้น2บาน
แต่ละ
มาด้านนี้ห้องครัวอีก1บานนะตัวนี้เป็น3บานนะครับผม ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ